สวัสดีค่ะสะใภ้ฝรั่งเศส by เมียฝรั่งชนบท คลิปนี้ปูจิพาเพื่อนๆมาดูลูกๆนะจ๊ะ เพาะเอาไว้ตั้งแต่สองสามอาทิตย์ที่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้เป็นเป็นพริกกะเหรี่ยงจ้ะ นี่เป็นพริกช่อเนาะ อันนี้เป็นน้ำเต้าจ้ะ แล้วนี่ก็เป็นมะระจ้ะเริ่มโตแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ สามีก็เตรียมดินให้แล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าอีกเช่นเคยจ้ะ อันนี้ยังไม่งอกเนาะ ปูเพาะใส่กระดาษทิชชู่ก่อนค่ะ แล้วก็เอามาลงในนี่เนาะ อันนี้ในเฮาเนาะ ในแซจ้ะ ก็จะมีผักสลัดค่ะ เพิ่งลงผักสลัดเนาะ ผักสลัดสีม่วง แล้วก็ผักสลัดสี เขียวนะจ๊ะ อยู่รอบๆเนาะ ส่วนอันนี้ผักสลัด ชื่ออะไรจักอย่างนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ปูจำชื่อบ่ได้เนาะ ในห้างขายอย่างแพงเลยจ้ะ สองยูโรหกสิบเก้าค่ะ หัวหนึ่งเนาะ สามีปลูกไว้ตั้งแต่ ก่อนหิมะลงนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กินได้แล้วเนาะ รสชาติค่อนข้างขมค่ะ ข้างในเขาถ้าเขาใหญ่แล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ข้างในเขาจะเป็นสีขาว ข้างนอกเป็นสีเขียวค่ะ ชอบกินเหมือนกันจ้ะ นี่ค่ะ ก็กำลังเพาะลูกเพาะเต้าเนาะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่จ้ะ สามีปลูกเอาไว้เนาะ อันนี้ผักกาดเขียวจ้ะ ผักกาดเขียวไทย จริงๆผักกาดเขียวไทยปลูกบ่เคยสำเร็จจักทีจ้ะเพื่อนๆจ้ะ พอโตขึ้นมาก็ ออกดอกเลย อันนี้ปูลองอีกครั้งหนึ่งจ้ะ เสี่ยงดวงดูเนาะ ประมาณนี้จ้ะ เอามาให้ชมเนาะ